อ่าสำหรับวันนี้ผมก็ อันดับแรกเราก็จะมาบริหารร่างกายส่วนสำคัญก็คือ ส่วนของต้นคอนะครับต้นคอ ส่วนของต้นคอเราก็จะบริหารด้วยท่าการหมุนคอนะครับการหมุนคอซ้ายขวาการบริหารต้นคอ ครับผมอ่ะเราจะเริ่มนะครับซ้ายขวา ข้างละสิบครั้งครับอ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เราสลับข้างครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ